วันนี้ภาพที่อาจารย์ปานเทพเปิดจริงๆผมมีภาพสี แต่เดี๋ยวกลัวว่ามันจะมีปัญหาทาง TikTok หรือจะมีปัญหาทาง YouTube ถูกแบนได้ ผมก็เลยให้อาจารย์ปานเทพเอาภาพเป็นการ์ตูนให้แทน หมอนิติเวช โรงพยาบาลตำรวจ ไม่ระบุบาดแผลที่ถูกแทง ที่ข้อพับเข่าซ้าย แล้วก็ที่เข่าขวา แต่ไอ้ที่เป็นรูเนี่ย ลักษณะการแทงเนี่ยกรมสอบสวนพิเศษเนี่ยแล้วก็หมอนิติเวชนะครับหลายท่าน มีความเห็นว่า น่าจะเป็นลักษณะของเหมือนกับที่เปิดขวดไวน์ พอแทงเข้าไปที่ขาน้องแตงโมแล้วก็ดึงออกมา จนทำให้เป็นไขมันออกมา เป็นก้อนใหญ่ คุณหมอนิติเวชไม่ลงความเห็นนะครับว่าบาดแผลนี้มันเกิดจาก วัตถุของแข็งที่มีคม แทงเข้าไปที่ข้อพับ ของขา คุณเขียน รายงานชันสูตร การตาย ทำไมคุณไม่ลงความเห็นนะครับว่าบาดแผลนี้เกิดจากการถูกของมีคม แทง เข้าไปที่ข้อพับเข่า คุณเขียนว่าเป็นบาดแผลที่เกิดจากแนวขวาง มันไม่ใช่มันไม่ตรงกับที่คุณ เขียนนะครับบาดแผลน้องแตงโมที่ถูกแทงกับบาดแผลน้องแตงโมที่คุณเขียนกับผลนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจ มันคนละเรื่องกัน ดังนั้นคุณเป็นหมอนิติเวชคุณจะบอกว่าคุณไม่รู้คุณไม่ทราบ ผมว่า คุณเหนื่อยแน่นอน วันนี้คุณขึ้นชกกับผมที่ศาลจังหวัดนนทบุรี นะครับ รับรองคุณเหนื่อยแน่นอน คุณอย่าลืมนะครับวันขึ้นศาลนนทบุรี ผมมีการเตรียมหมอนิติเวช ไว้สำหรับคุณโดยเฉพาะหลายท่าน หลายท่านครับ ผู้เชี่ยวชาญต่างๆด้านอาวุธ ขึ้นศาลกับท่านแน่นอน พยานผมสิบเอ็ดปาก คุณก็ต้องลองคิดว่า แน่นอนไม่แน่นอนคุณลองคิดเอาแล้วกัน สิ่งที่จะทำต่อไปนี้ ผมจะจะบอกทุกคนนะครับว่า ไทม์ไลน์ของทุกคน เราทราบหมดแล้วว่าเชื่อมโยงกับใครบ้าง เชื่อมโยงกับกลุ่มไหนบ้าง โทรศัพท์ตีหนึ่งถึงตีสาม ที่ไปอยู่ ร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือก็เป็นของเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ ซึ่งเราทราบแล้วว่าอยู่ที่ไหน ตีหนึ่งตีสามบ้าอะไรเปิดร้านโทรศัพท์มือถือ ข้างโรงพักสภ.เมืองนนทบุรีตีหนึ่งถึงตีสาม มือถืออยู่ในน้ำมั่งอยู่บนบกมั่ง ทุกอย่างมันมีเหตุและผลของมันมันมีที่มาที่ไป นั้นบอกพี่น้องประชาชนคนไทยประเทศครับว่า นับจากนี้ไปผมจะไม่มีการไปออกสื่อช่องไหน ออกรายการไหนวันนี้ไปดูช่องแปดได้นะครับ ที่ผมออกกับคุณเมย์เมื่อกลางวัน แต่ต่อไปนี้ผมก็จะไม่ไปออกช่องไหนเพราะว่าเนื่องจากผมมีภารกิจจำนวนมากที่ทำคดีแตงโมเนี่ย เนื่องจากเราจะเร่งเป็นคดีพิเศษในเดือนเมษายน ในเรื่องของคดีอื่นนะครับไม่ใช่คดีของ ฆาตกรรม เพื่อที่จะได้มีอำนาจ ในการขอหมายจับขอหมายค้น ผู้ต้องสงสัยในคดีที่เราจะมีการ กล่าวโทษ ในเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเรามีระยะเวลาเหลืออีกสองเดือน ที่เราจะต้องพิสูจน์ทราบ ถึงหลักฐานถึงตัวบุคคลตัวพยานต่างๆ ที่จะมัด คนบนเรือทั้งหมด ในข้อหาใหม่ ในข้อหาใหม่นะครับ ซึ่ง เราจะได้มีอำนาจ ในการออกหมายค้นออกหมายจับบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้อง ที่วันนี้เราเปิดโอกาสให้คุณเข้ามา ดี เอส ไอ ในฐานะพยาน แต่ถ้าคุณไม่สามารถ มาได้ ถึงเวลานั้นคุณก็ต้องรับผิดชอบ วันนี้ พรรคออนสสพรรคไทยศรีวิไล ไลฟ์สด บอกว่าผมกล่าวหาว่าเป็นคนส่งมือถือ แล้วก็ด้อยค่าบังแจ็คเหมือนเดิม ผมอยากจะบอกนะครับว่า คดีนี้สามปีก่อนคุณสองคนกับเต้มงคลกิจ ให้ผมไปถอนฟ้องคดีแม่แตงโม มอบหน้าให้ผมไปฟ้องคนบนเรือห้าคนในข้อหา ฆาตกรรม คุณไลฟ์สดคุณก็ยอมรับแล้วว่าคุณเป็นคนพาแม่แตงโมไปถอนฟ้อง ในคดีที่ผมเป็นผู้รับมอบอำนาจ ในการฟ้องคนบนเรือห้าคน ซึ่ง ในขณะนั้นจะมีการไต่สวนในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้าวันนั้นผมได้ไต่สวน คดีก็ต้องมีมูล พอคดีมีมูลอ่ะวันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือนกัน คดีหมิ่นประมาทไอ้คดีคดีร่วมกันประมาทกับคดีฆาตกรรมเขาต้องเอาคดีมารวมกัน แล้วนำสืบยังไงศาลจะรู้ว่าหลักฐานที่ผมมีสามารถเอาผิดตามข้อหาฆาตกรรมได้ไหมหรือจะเป็นคดีประมาท มานั้นวันนี้คนบนเรือห้าคนก็ได้รับการพิสูจน์ทั้งคดีประมาททั้งคดีฆาตกรรมแล้ว เป็นเพราะ สสเต้กับคุณภัคอรถูกไหม ที่คุณยอมรับวันนี้แถลง ไลฟ์สดว่าคุณเป็นคนพาแม่แตงโมไปถอนฟ้องในคดีที่ผมฟ้อง ดังนั้นสามปีที่ผ่านมาคุณต้องบอกว่าคุณทำกับผมอย่างไร ความจริงก็ต้องปรากฏ ผมไม่เคยพูดโกหก ความจริงสามปีที่แล้วคุณทำกับผมยังไงคุณโทรหาผมยังไงคุณให้กฤษณะไปเจอผมที่ศาลนนท์ทำไมตอนเย็น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แล้ววันรุ่งขึ้น นะแม่แตงโมก็ไปถอนฟ้องผม เอาผมรับมอบอำนาจมาแล้วปกปิดข้อมูลว่า ไม่ใช่เป็นฆาตกรรมทั้งๆที่ผมมาหลักฐานให้แม่แตงโมดูไปแล้ว คุณก็อยู่ด้วย คุณก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่สุดท้าย คุณก็เป็นคนส่งผ้าขาว นะให้คนชื่อชมพู่ ซึ่งเป็นรองโฆษกพรรคไทยศรีวิไลส่งไปให้บังแจ็ค ที่อเมริกาแล้วคุณก็ให้ชมพู่วิดีโอคอลกับบังแจ็ค บอกว่าไม่ต้องส่งมาให้สสเต้ให้ส่งมาที่คุณหญิงหมอพรทิพย์ แล้ววันที่คุณไปที่กรรมาธิการของคุณหญิงหมอตอนเย็นคุณก็ไม่นั่งกินฉลองผ้าขาวกันกับคุณแม่กับชมพู่ จริงหรือไม่สสเต้ ผมมีภาพอยู่นะผมมีหลักฐานแชทไลน์นะ เนี่ยมีวิดีโอด้วยว่า นะชมพู่ แชทไลน์ยังไง นะ กับบังแจ็ค เรามีหมดอะนะครับ คดีนี้ พี่น้องประชาชนก็ต้องอดทน เพราะผม กับอาจารย์ปานเทพกับคุณหมอธวัชชัยกับทีมงานทั้งหมด ผมไม่ได้รบกับตำรวจ หน่วยงานเดียว ผมรบกับพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ของประเทศ ผมรบกับ กระบวนการค้ามนุษย์ รบกับกระบวนการรถหรูที่มีการฟอกเงินจากเว็บพนันออนไลน์จากยาเสพติดมาเกี่ยวข้องกับคดีรถหรู ผมรบกับ เจ้าของเว็บพนัน ผมรบกับหมอนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ผมรบกับตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีตำรวจภูธรภาคหนึ่ง รบกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ระดับผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รบกับพิสูจน์หลักฐานภาคหนึ่งพิสูจน์หลักฐานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คุณต้องเข้าใจด้วยว่าเรากำลังรบกับช้าง เรากำลังจะสู้กับ กองทัพ ที่มีเงินมหาศาล ไอ้พวกเราไม่มีเงินหรอกมีแต่หัวล้านเนี่ย มีชีวิตจิตใจของความเป็นคนมีชีวิตจิตใจของความเป็นนักสู้ สู้เท่าที่มีสู้เท่าที่ใช้สมองสู้ ตำรวจยี่สิบเอ็ดนายฟ้องผมก็แพ้ผมหมด ยังมีอีกห้าคดี พี่น้องประชาชนไม่ต้องเป็นกังวลปีนี้จะต้องรบกับตำรวจอีก อีกห้าคดี ดังนั้นเนี่ย จะสังเกตไหมครับว่า ใน คอมเมนต์ของ ทุกรายการไม่ว่าจะเป็นของอาจารย์ปานเทพของผมของคุณเมย์ของใครก็แล้วแต่ ช่องไทยรัฐทีวีหรือของใครก็แล้วแต่ จะมี ซันฟาน กับสิริวัล รวมทั้งบีบี ซันฟานสิริวัลบีบีสามคนนี้นะครับ ผมได้ส่งข้อมูลให้กับเอกราชนาโภคิน แล้วก็ได้ส่งมาให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษ ทำการตรวจสอบ ว่าเป็นใคร เป็นคนบนเรือหรือไม่เป็นตำรวจ ไอโอหรือเป็นใครหรือไม่ อยู่ระหว่างการตรวจสอบซึ่งไม่ยาก นะครับคาดว่าอีกไม่เกินตั้งเจ็ดวันน่าจะรู้แล้วว่า ซานฟรานหรือ นะซานแฟรนอะไรเนี่ยนะกับสิริวัลหรือบีบีเนี่ย ที่มาคอมเมนต์ เป็นใคร อันนี้คุณได้รับโบนัสอย่างแน่นอน ทั้งสามตัวนี้ครับ ส่วนของอลิสเนี่ยนะครับ เราจะมีการเรียกมาเพื่อรับฟังข้อมูล ผมบอกทุกคนนะครับว่า พวกเราทุกคนต้องรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะครับ ผมรับฟังความคิดเห็นของอลิสนะไม่ต้องกังวลครับ คุณมาแต่หน้าพยานถ้าคุณมีจิตใจที่คุณบอกว่าคุณเนี่ยต้องการช่วยเหลือน้องแตงโมจริง คลิปคอกม้าคุณเป็นคนถ่าย คุณมาพบ ดี เอส ไอ ได้เลยมาพบพี่ยักษ์มาพบเกรียงศักดิ์สุวรรณศรี หรือจะโทรมาหาผมก็ได้ ถ้าผมพาไปพบ ดี เอส ไอ ก็ยินดีนะครับคุณนฤทธิ์ ผมรับฟังความคิดเห็นของทุกคน ผมรับฟังทุกคนเนี่ยที่ส่งคอมเมนต์มาส่งทักมาหาผมทาง Messenger ผมรับฟังหมดนะครับ ทุกความคิดเห็นคือ มันเป็นการ เอามานั่งวิเคราะห์เอามานั่งตรวจสอบว่าจริงหรือไม่อย่างไร เราไม่ปิดกั้นการแสดงความคิดเห็นของบุคคลอื่นๆ แต่สำหรับซานฟานหรือสิริวัลหรือบีบีเนี่ยอันเนี้ยเราต้องขอตรวจสอบเพราะว่า คอมเมนต์ของคุณเนี่ย มันส่อเจตนาที่ไม่ดีเลย นะครับ ดังนั้นทุกเรื่อง ผมมีเหตุและผลพอ ผมทำอะไรผมย่อมมีเหตุและผล ผมไปจำลองเรือเนี่ยไม่รู้ไม่ต่ำกว่า สี่ห้า ครั้งแล้วนะ นะครับ ผมต้องบอกว่า สิ่งที่ผมทำสามปีที่แล้วกับวันนี้ที่ ดี เอส ไอ ทำ ไม่ได้แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นจุดท่าทรายไม่ว่าจะเป็นวัดค้างคาวไม่ว่าจะเป็นตรงไหนเราทำมาหมดแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ได้ดูเทคโนโลยีของกรมชลประทานกับ ดี เอส ไอ ตอนห้าโมงเย็นหลังจากที่มีการไปพิสูจน์ แปดจุดเก้า จุดจบสิ้น ผมก็ได้ ถามเจ้าที่กรมชลประทานที่เป็นคนทำเรื่องเลเซอร์สแกน ก็เขาได้เปิดคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ให้เราดู เราก็ได้ดูว่าถ้าลากมาจุดตรงกลางแม่น้ำ ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ เนี่ย ระดับความลึก สิบเจ็ด เมตรใช่หรือไม่ ปรากฏว่าตรงเป๊ะ สิบเจ็ด เมตร และข้างล่างเป็นทรายใช่หรือไม่ ใช่ครับ ข้างล่างเป็นทรายหมดครับ ตรงเป๊ะเหมือนกับที่เราเคยเก็บตัวอย่างดินตัวอย่างทรายเอาไว้ สาม จุดให้กับ ดี เอส ไอ เมื่อ สาม ปีก่อน นะครับ ตรงกันนะ ตรงกัน แล้วก็คนนะครับ จะตกน้ำเนี่ย นะครับ จะต้อง สำลักน้ำอยู่ประมาณสักสามเมตรสี่เมตรก็สำลักน้ำเพราะว่า คนที่สำลักน้ำเข้าในหลอดลมเข้าในปอดในกระเพาะ มันจะต้องเขาเรียกว่ายังไม่ตาย การสูดน้ำเข้าไปในปอดในหลอดลมอะไรต่างๆเหล่านี้เพื่อสุดท้ายเนี่ย นะครับตกปุ๊บเนี่ยถ้าระดับความลึกที่สิบเจ็ดเมตรเนี่ย สามสี่เมตรก็สำลักน้ำ จมน้ำตายแล้ว แต่บังเอิญว่าที่จมน่ะ ไม่มีโคลนมีแต่ทรายแล้วก็ไม่มีใบไม้ด้วย จากการตรวจสอบภาพเมื่อวานนี้สแกน น้ำ นะครับเจ้าพระยาตรงจุดตก ไม่พบทั้งใบไม้ไม่พบทั้ง โคลนไม่พบทั้งอะไรเลยมีแต่ทรายอย่างเดียวและทรายเป็นทรายหยาบด้วยไม่ใช่ทรายละเอียดเหมือนที่ ปรากฏอยู่ใน ร่างกายของน้องแตงโมและปรากฏอยู่ที่ในมือของน้องแตงโม เป็นทรายละเอียดแล้วก็เป็นโคลนสีดำไม่ใช่เป็น ทรายแม่น้ำเจ้าพระยา ดังนั้นสามารถพิสูจน์ได้แน่นอนแล้วว่าจุดตกไม่ใช่แน่นอน และเดี๋ยวจะมีการเก็บตัวอย่างน้ำตรงจุดตก นะครับ น้ำตรงที่เราต้องสงสัย เพื่อไปเทียบกับว่า ในร่างกายของน้องแตงโมเนี่ย ปริมาณน้ำเป็นชนิดเดียวกันหรือไม่อย่างไร รวมทั้งภาพ วงจรปิดที่มีการยืนยันแล้วว่า พบคนบนเรือห้าคน นะครับหลังสามทุ่มไปแล้วพบคนบนเรือห้าคนไม่ใช่หกคนอันนี้ก็จะส่งไปให้ผู้เชี่ยวชาญทั้งในประเทศและต่างประเทศมีการรับรองมาว่ามีห้าหรือหกหรือจริงหรือไม่ ถ้ามีห้า ตำรวจ ทั้งหมดอะ รวมทั้ง หมอนิติเวชรวมทั้งพิสูจน์หลักฐานรวมทั้งพยานเท็จทั้งหลายแหล่ ก็เตรียมตัวได้เลยครับ นะผมบอกให้เลยว่าเตรียมตัวได้เลยว่า ไอ้ที่แถลงข่าวอยู่หกเมษายนว่าเอาขาข้องใบพัดเรือสองขา ในในเวลาจุดตก ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ แถลงข่าวเท็จหมดอะ ที่หกเมษายนเท็จหมด ใครเกี่ยวข้องก็ต้องโดนหมดนะครับ นะทั้งพรบคอมพิวเตอร์ ทั้ง ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบหนึ่งห้าเจ็ด สองร้อย หนึ่งหกสี่ก็ว่าไป รวมทั้งคนบนเรือด้วย นะครับ ทีนี้จะโดนหลายข้อหา นะครับรวมทั้งพยานเท็จด้วย ที่มีการยืนยันว่าเนี่ยตกปลาเวลานี้ นะ เห็นอย่างงู้นอย่างนี้ ก็เตรียมตัวด้วยนะครับ ไอ้ใครที่ยืนยันว่าโดนใบพัดเรือเนี่ย ตอนนี้คุณโดนได้แน่นอน นะครับเบิกความเท็จหรือพยานเท็จแน่นอนถือว่าเตรียมตัวครับ โทษเบิกความเท็จมีอัตราโทษ เจ็ดปีครับพี่น้องประชาชนครับเบิกเบิกความเท็จต่อศาลนะครับโทษเจ็ดปี จำคุกก็ประมาณสักสองปีก็พอแล้ว คนที่ไม่เคยเข้าเรือนจำโดนสักปีสองปีก็เป็นลมแล้ว นะ แล้วคุณเป็นจำเลยนะครับคุณไม่ได้เป็นพยานนะครับ คุณต้องคิดหนักนะตอนนี้ ต่อไปนะครับไม่มีใครช่วยคุณครับ ตำรวจก็ไม่มีการมาออกค่าทนายความให้คุณนะครับเวลาคุณขึ้นศาลเนี่ยคุณจะรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่หน้าบัลลังก์นะ นะคนที่เป็นพยานเท็จคนที่คนที่รับจ้างมาเป็นพยานเท็จเนี่ย พวกคุณทั้งหมดเนี่ยเวลาขึ้นศาลเนี่ยเป็นจำเลยนะครับ คุณต้องใช้สิทธิประกันตัวนะครับประกันตัวเนี่ยศาลนนทบุรีนะครับแพงนะครับ คดีหมิ่นประมาทยังห้าหมื่นเลยครับ ถ้าคดีคุณเนี่ย นะครับให้การเท็จ เบิกความเท็จต่อศาลเนี่ย อัตราโทษเจ็ดปีคุณลองคิดดูนะคดีหมิ่นประมาทเนี่ย โทษสองปียังประกันห้าหมื่นถ้าคุณโดนข้อหาแจ้งความเท็จเบิกความเท็จเนี่ยประกันตัวต้องมีหนึ่งแสนค่าทนายความอย่างน้อยก็ต้องมีห้าหมื่น แล้วคุณต้องวัดดวงนะครับ ถ้าเป็นสาระสำคัญในคดีที่ชี้ขาดว่าน้องแตงโม นะครับตายไม่ตาย นะ บาดแผลเนี่ยหรืออะไรต่างๆเหล่านี้พยานเท็จพวกนี้ คุณหนาวขี้นะบอกก่อน รับรองว่าคุณกระบิบตูดไม่ทันน่ะ แล้วคุณขึ้นอยู่หน้าบัลลังก์ คุณโดดเดี่ยวนะครับ ทนายความของคุณก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะคุณเบิกความไปแล้วคุณให้การไปแล้วต่อเจ้าพนักงานตามเอกสารที่คุณได้เซ็นชื่อกำกับไว้กับพนักงานสอบสวนคุณได้เบิกความเท็จต่อศาลได้มีการลงลายมือชื่อลงใน รายงานกระบวนพิจารณาลงในพยานเอกสารของศาลแล้วที่มีการเซ็นรับรองว่าถูกต้องเบิกความตามจริง อันนี้ผมบอกให้คุณรู้นะครับว่า พวกคุณเนี่ย ต่อไปเนี่ย จะขึ้นหน้าบัลลังก์แบบโดดเดี่ยวเดียวดายแล้วถึงเวลาศาลจำคุก นะครับ คุณต้องอุทธรณ์คุณต้องเสียค่าทนายความอีก แต่คุณต้องตีกาคุณต้องเสียค่าตีกาอีก แล้วสุดท้ายศาลฎีกาลงอุทธรณ์ลงทีนี้ก็ ไปเที่ยวฮ่องกงสักปีสองปี นะในฐานะที่คุณได้ไม่คุ้มเสียแล้วครับ คุณไม่ต่างอะไรกับพวกบัญชีม้ารับจ้างเปิดบัญชีม้าสุดท้าย บัญชีม้าโดนจับแต่คนได้เงินใครครับคือพวกคอลเซ็นเตอร์ ที่จ้างคุณเปิดบัญชีม้าสุดท้ายเจ้าของบัญชีม้าติดคุกหนึ่งปี ได้เจ้าของคอลเซ็นเตอร์ที่เอาเงินจากบัญชีม้าคุณไปก็ไม่ได้ติดคุกกับคุณด้วยเพราะเขาอยู่ต่างประเทศ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้แตงโม คนที่มาจ้างคุณเป็นพยานเท็จหรือคุณเป็นพยานเท็จโดยที่คุณไม่รู้จริงและเป็นสาระสำคัญในคดีผมบอกเลยว่าคุณเนี่ย ถูกใส่โรเล็กฝังเพชรนะแล้วคุณเนี่ยต้องขึ้นศาลโดดเดี่ยว คุณก็ต้องใช้ทนายอาสานะครับถ้าคุณไม่มีเงิน ไม่มีเงินประกันตัวคุณก็ต้องเข้าเรือนจำไปก่อน นะแล้วถ้าไม่มีทนายก็จัดจัดให้ครับทนายอาสานะใช้บริการทนายอาสาของศาลฟรีครับไม่ต้องเสียตังค์แต่ถ้าคุณแพ้คดี นะครับทนายอาสาเขาบอกว่าผมไม่เกี่ยว ผมมาเป็นทนายอาสาให้คุณตามคำสั่งศาลดังนั้น คุณก็เข้าเรือนจำไปแล้วกัน นี่ผมเตือนไว้ก่อนนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่คุณต้องรับผิดชอบ เมื่อคุณ พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการแล้วคุณต้องรับผิดชอบนะครับ นะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ นะครับผมยืนยันนะครับว่า ไม่มีใครฝังผมได้คดีแตงโมสุดซอยครับ ไม่ใช่ซอยธรรมดานะครับ นะ ทะลุซอยไปเลยนะต้องบอกอย่างเงี้ยทะลุซอยแล้วผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้กลัวตายเพราะวันนี้สู้มาถึงสามปีแล้ว อะไรจะเกิดก็ปล่อยมันเกิดและทุกคนเนี่ย บ้านผมเนี่ยคือบ้านนักรบนะครับนักรบโรนินนะเป็นนักรบที่ เป็นนักรบโรนินที่ เกิดจากสุราษฎร์ธานีถ้าเป็นไก่ก็ไก่ชนครับนะไม่ใช่ไก่ตอนนะนะครับก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณเจ้าที่ ดี เอส ไอ ขอบคุณทุกๆคนที่เกี่ยวข้องวันนี้สวัสดีครับ